จะได้ Currently Reading ของทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอ่านเล่มไหนกันอยู่บ้าง วันนี้พลอยเอากองหนังสือที่พลอยอ่านอยู่แบบ กำลังอ่านอยู่มาแชร์กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำ bullet journal ในการ track habit ในการอ่านไปพร้อมๆกันด้วย ไปกันเลย ที่ต้องเรียกว่า current reading เป็นกองเนี่ย ก็เพราะว่าเดือนเนี้ยคือเราเปิดหนังสือเล่มใหม่อะ มาอ่านเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ <laughs> ทั้งหมดนี้ก็คือยังอ่านไม่จบค่ะ ทีนี้ ตอนที่เวลาที่เราทำ bullet journal ค่ะ ในทุกวันเราก็ track ว่าเราได้อ่านใช่ไหมทุกวันเราก็ track ว่าเราได้อ่านทุกวัน แล้วก็เกิน 50 หน้าทุกวัน แต่ว่ามันดันยังไม่มีเล่มไหนที่อ่านจบเลยสักเล่ม วันนี้ก็เลยคิดว่า โอเค bottleneck มันเกิดจากอะไรนะ ก็คือ หนังสือเล่มนี้ค่ะทุกคน หนามาก อ่านดวงชนะกรรม ก็คือไม่ได้กะว่าจะแบบ จะไปทำอาชีพเป็นแม่หมอหรืออะไรนะ แต่ว่ามันเป็น เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าแบบที่มาที่ไปในการหยิบเล่มนี้มาอ่านเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเล่มนี้เหมือนมันเป็นที่มาที่ไปทำให้เกิดเจ้ากองเหล่านี้ละกันเนาะ ก็คือว่า มันเป็นเล่มที่หนา แล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างต้องใช้แบบพลังงานในการอ่านเขาเนี่ยมากแบบมากๆเลยแม้ว่าวันหนึ่งอ่ะจะอ่านไปได้เยอะนะคะ แต่ว่าในระยะทางของการอ่านอ่ะ คือมันแบบ consume พลังงานที่ต้องใช้ไปเนี่ย พอๆกับเหมือนกับ back กลับไปตอนที่เรียนหนังสือเลยอ่ะมันต้องใช้พลังงานเยอะมาก เราก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะได้อะไรมาปลอบประโลมหัวใจ ให้ความหวานกับการอ่านของดิฉันเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบพยายามที่จะหาหนังสือมาปลอบโยนตัวเองนะคะ ก็เลยได้กองเมื่อสักครู่นี้มา ก็เปิดเล่มอื่นอ่านควบคู่ไปด้วยกันกับเล่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกองแบบนี้เนาะ ก็เอาไปแบบอ่านพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพลอยมาไล่ให้ฟังว่าแต่ละเล่มที่มันอยู่ในทั้งหมดของกอง current reading ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างนะอาจจะแบบ introduce สั้นๆนะคะ คงยังไม่ลงรายละเอียดแต่ละเล่มเพราะว่า ยังไม่จบเนาะก็คือไม่มีรายละเอียดให้ลงนะคะ มันแบบยังอ่านได้แบบกระจุ่มกระจิ๋มมาก ก็เลยว่ายังไม่มีอะไรมาเล่าให้ฟังเท่าไหร่หรอก แต่ว่าจะแบบอ่าน recap ให้ฟังละกันว่าเท่าที่ที่มาที่ไปของที่หยิบแต่ละเล่มมาอ่านมันยังไงเนาะ อย่างเล่มนี้นะคะ อ่านดวงชนะกรรม ตอนที่กดเล่มเนี้ยมาอ่านเนี่ยก็เพราะว่า เราอะอ่านเล่มนี้ จบไปเมื่อต้นเดือนแล้วก็คือชื่อเรื่องว่าแมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันทร์เต็มดวง ก็เป็นนิยายแบบนิยายเป็นวรรณกรรมแปลนะคะเป็นญี่ปุ่นมั้งถ้าจำไม่ผิด วัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ในการเขียนหนังสือเล่มนี้มันคือเรื่องของโหราศาสตร์astrology แหละพลอยจำได้ว่าใน Instagram อะค่ะก็มีคนแชร์ว่าอ่านเล่มนี้แล้วก็แบบอ่านคู่กับเล่มนี้ซื้อจากใน Shopee แหละกดจาก Shopee มันช่วง66อ่ะก็ลดประมาณ 20% นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะจากนันมีบุ๊กเลยนะคะ ทีนี้ตอนที่อ่านก็ไม่ใช่ว่าแบบจะอยากมูหรืออะไรนะตอนอ่านก็มี objective ว่าเฮ้ยเราก็ อ่านเล่มนี้แล้วก็อินในการที่ key takeaway หนึ่งของเล่มนี้ก็คือว่าถ้าเราเข้าใจตัวเองมี self awareness หรือว่าแบบ รู้จักตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้แบบ ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยการที่ผ่านมาจริงๆก็คือเป็นคนชอบดูดวงอะนะแต่ว่าไม่ได้แบบมีความสามารถในการดูเองแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนหลายๆช่วงที่ผ่านมาเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยการทำอะไรบางอย่างมันเหมือนแบบเรามี calling ว่ะ เหมือนแบบจักรวาลส่งสัญญาณมาว่าให้ทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยใน calling เหล่านั้นน่ะ เราก็พยายามที่จะแปลสัญญาณเองใช่ไหม บางทีก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนที่มีความ professional ในการแปล calling เหล่านั้นน่ะก็คือหมอดูนั่นแหละค่ะเราก็เลยแบบ ไปจบ กับการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะอ่านสัญญาณเหล่านั้นทีนี้พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะทำไมเราแบบจะอ่านเองไม่ได้ สัญญาณเหล่านั้นถ้าเราเข้าใจ ไกด์ไลน์ของสิ่งที่เชื่อมโยงกันกับจักรวาลทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะก็เลย มาลองดูศาสตร์ที่ถูกอ้างอิงไว้ในเล่มนี้นะคะก็คือ astrology ก็เป็นแบบเหมือนกับตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวพันกับชีวิตเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยตั้งใจแค่อยากจะรู้ว่าแบบที่ผ่านมาในอดีตเราเคยทำอะไรไม่ดีไว้ไหมแล้วสิ่งเหล่านั้นเราจะ improve ให้มันดีขึ้นในปัจจุบันชาตินี้ยังไงแล้วก็จะทำยังไงให้แบบไม่ต้องผิดซ้ำซากในสิ่งที่เคยทำผิดมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ my true calling จริงๆแล้วคืออะไรเพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบมันมีคำถามมาตั้งแต่เด็กว่าแบบแล้วเราอ่ะเกิดมาบนโลกนี้ทำไมเรามีหน้าที่อะไรหรอบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะว่าแบบตัวเองอยากทำอะไร ทำอะไรแล้ว enjoy ทำอะไรแล้วมีความสุขแล้วก็ทำอะไรแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยได้อ่านเล่มนี้มันอาจจะได้มองเห็นอะไรที่มันลงรายละเอียดมากขึ้นไปอีกนะคะจริงๆอ่านก็คือ จบแล้วแหละแต่ว่ามันยังรู้สึกว่าต้อง wrap up สิ่งที่ได้อ่านได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้แปลดวงชะตาของตัวเองอ่ะให้มันแบบเห็นภาพรวมอีกทีหนึ่งว่า ตกลงว่ามันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันอาจจะยังต้อง take time อีกสักประมาณแบบ 5-10% ของจำนวนหน้าของหนังสือเล่มนี้นะคะก็เลยยังอยู่ในกองของ current reading เนาะอันนี้คือเล่มแรกนะคะส่วนเล่มถัดไปเนี่ยมี The Wizard Bakery ก็คือร้านขนมอบเวทมนต์คือเล่มนี้หยิบมาอ่านเพราะว่า ตอนที่เราอ่านเล่มดวงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราใช้พลังงานเยอะมากๆในการอ่านใช่ไหมก็เลยอยากจะได้อะไรที่แบบแฟนตาซีแบบเหนือจินตนาการออกมาชุบชูหัวใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะเลือกเล่มนี้คิดว่าแบบเอ้ยน่าจะแบบเบาๆแหละแล้วก็หวานๆแหละอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า เปิดมาอ่านใน part แรกเนี่ยคือแบบค่อนข้างดราม่าเลยอะแล้วก็เป็นแบบเป็นดราม่าที่เราไม่ได้เตรียมใจมาคือมันอาจจะไม่ได้แบบมากมายนะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เตรียมใจมากับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค้างอยู่แค่นั้น คือหลังจากดราม่าที่มันเป็นตัว ต้นเรื่องแล้วอะหลังจากนั้นมันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนือจินตนาการแฟนตาซีอย่างที่เราคาดหวังไว้แต่ว่าตอนนี้ยัง move on <laughs> ต่อไม่ได้นะคะก็เลยยังค้างอยู่ที่ part ของความดราม่าในช่วงแรกคือจริงๆถ้าทุกคนลองนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เราเคยอ่านกันเนี่ยมันก็จะประมาณนั้นแหละเรื่องของแบบเด็กที่ มีปมหรือว่ามีความหดหู่อะไรในชีวิตวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแฮร์รี่เนี่ยเราจะได้อ่านมันแบบไม่ใช่ feel ดราม่าไม่ใช่ feel หดหู่อะไรเงี้ยมันจะเป็น feel แบบเหนือจินตนาการใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นแบบ feel ดราม่าสไตล์เกาหลีเลยอะค่ะน้ำตาหนูมาแล้วค่ะแม่ นะก็เลยแบบพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าจริงๆก็เป็นเล่มที่อยากจะอ่านต่อนะ แล้วก็คิดว่ายังคงอยู่ในกอง Current Reading แหละคงยังไม่ผลักไสน้องไปในจุดที่แบบอยู่ในกองที่อ่ะฉันยังไม่ขออ่านให้จบละกันอะไรอย่างงี้ทีนี้เล่มถัดมาก็ระหว่างที่พออ่านเล่มนี้เรารู้สึกว่าแบบดราม่าไม่ไหวใช่ป่ะก็เลยพยายามไปหาอะไรที่แบบทำให้ตัวเองฮึด มีกำลังใจมากขึ้นในการอ่านแล้วก็รู้สึกว่ายังคงอยากจะได้หนังสือ เล่มที่บางหน่อยเพื่อที่จะแบบเรียกขวัญและกำลังใจของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยนำมาซึ่ง เล่มนี้ค่ะกัมบัตเตะจริงๆก็คือเป็นแนวที่แบบเราชอบอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราน่าจะอ่านง่ายแล้วก็อ่านจบได้ไวอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาก็ จริงๆอ่านไปแค่20หน้าแต่ก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลานั่งอ่านกับมันจริงๆวันเดียวก็น่าจะอ่านจบนะคะแล้วก็ยังเป็นหนังสือที่เราก็ยังหยิบเราก็ spark อยู่นะก็เลยยังอยู่ ในกอง Current Reading นะคะซึ่งกัมบัตเตะเองเนี่ยก็เป็นปรัชญาญี่ปุ่นนะที่เหมือนกับเป็นแนวคิดในการให้กำลังใจกันและกันนี่แหละแต่ว่าในมุมของ ญี่ปุ่นนะคะคือเวลาที่เขาให้กำลังใจด้วยกัมบัตเตะเนี่ยคือมันจะไม่ใช่เหมือนกับแบบชาติอื่นๆที่จะบอกแค่ว่า โชคดีนะ good luck อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะใช้กัมบัตเตะมาเพื่อที่จะให้กำลังใจในวิถีที่แบบเฮ้ยสู้นะอย่ายอมแพ้นะทำให้ดีที่สุดนะอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ยังไงมันน่าจะได้ใช้กับการใช้ชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเล่มนี้มาอ่านนะคะและก็ยังไม่ถอดใจกับน้องนะ เล่มถัดไปก็คืออันนี้ Super Sense จริงๆ Super Senses เนี่ยคือเป็นเล่มที่ เปิดแบบเล่มแรกๆเลยของเดือนนี้เพราะว่ามาถึงแล้วแบบเฮ้ยอยากอ่านมากเล่มนี้นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของเราพอดีอะไรเงี้ยแต่พอได้อ่านเล่มอ่านดวงเนี่ย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเพราะว่าคือจริงๆเล่มเนี้ยก็ค่อนข้างออกแนวแบบเป็น academic นิดนึงแล้วอ่านดวงเนี่ยจริงๆแม้ว่าคนเขียนเขียนด้วยสำนวนที่ไม่ใช่วิชาการนะคะแต่ว่าเนื้อหาของastrology เนี่ยมันก็หรือโหราศาสตร์ที่อยู่ในเล่มนั้นน่ะมันก็ยากนะคือเหมือนกับมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราที่เราต้องเรียนรู้ใหม่อ่ะมันก็เลยต้องใช้แบบพลังงานเยอะเหมือนกับเวลาที่เรากลับไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเราก็ห่างหายชีวิตการเรียนมานานแล้วสักพักหนึ่งนะก็ไม่มี energy ขนาดที่จะสามารถอ่านงานวิชาการพร้อมๆกันหลายๆเล่มได้อะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เล่มนี้พักไว้อยู่นะคะแต่คิดว่า พออ่านเล่มดวงจบแล้วอ่ะเล่มนี้ก็คงยังอยากหยิบขึ้นมาอ่านเป็นเล่มแรกๆเล่มสุดท้ายที่อยู่ในกอง Current Reading นะคะคือบางคนอ่ะก็อาจจะ ไม่ใช่สไตล์ที่ เปิดหลายๆเล่มอ่านพร้อมกัน บางคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่าต้องอ่านให้จบทีละเล่มอะไรเงี้ยก็ต้องเคลียร์ไปทีละเล่มแต่เราอ่ะก็ค่อนข้างไม่รู้จะเรียกว่านิสัยเสียหรือเปล่านะตามใจตัวเองอ่ะถ้าเกิดว่าเล่มนี้รู้สึกว่ายังไม่ spark มากแต่จริงๆก็ยังอยู่ในโหมดที่อยากจะอ่านเขาต่อแหละอ่ะก็จะพยายามหาอันอื่นมาปรับ feel ปรับ mood ปรับ energy ของตัวเองให้มันแบบพร้อมในการที่จะอ่านเล่มที่เราหยิบขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบมีเยอะอ่ะบ่อยๆที่เปิดหลายๆเล่มพร้อมกันนะคะโอเคเล่มสุดท้ายที่ เปิดมาอ่านในช่วงนี้เนาะช่วงนี้คือแบบแค่เดือนนี้นะแค่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เล่มนี้คือ ไม่มีเล่มนะคะก็คือซื้อใน Kindle เนาะ คือเป็นเหตุผลเดียวกันกับเล่มของ ตัวร้านขนมอบเพราะว่าเราอ่านเล่มที่เป็นแบบอ่านดวงเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเราอยากได้อะไรที่มันแฟนตาซีในชีวิตใช่ปะก็ประกอบกับการที่เราอ่ะเปลี่ยนพฤติกรรมการอ่านก่อนนอนมาเป็นแบบบน Kindle ด้วยเพราะว่าเราอ่ะย้ายตัวโคมไฟหัวเตียงออกนะคะเราก็เลยเวลาอ่านหนังสือเสร็จอ่ะก็ขี้เกียจจะลุกไปปิดไฟเนาะก็เลยอ่ะเป็น Kindle ละกันไม่ได้ใช้ Kindle อ่านมาสักพักนึงแล้วพอจะกลับมาอ่านเนี่ยก็เหมือนมีความอิดออดไงก็พยายามหาแรงจูงใจให้ตัวเองว่าเอ้ยงั้นเอาเล่มไหนมาอ่านดีอะไรเงี้ยใน Kindle ก็เลยกลับไปหาแนวหนังสือที่ตัวเองชอบเนาะก็คือแบบอารมณ์แบบแฟนตาซีอารมณ์แบบ เทพกรีกปกรณัมปรัมปราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก่อนที่จะได้เล่มนี้นะคะมาก็คือเราโหลดตัวอย่างของอพอลโลมาอ่านซึ่งอพอลโลก็เป็น คนเขียนเดียวกันกับ Percy Jackson นะคะก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของเขาก็อ่านใกล้ใกล้จบตัวบทตัวอย่างแล้วแหละแต่พอดีว่า ก็ เปิด IG แล้วก็เจอว่ามีคนแชร์ก็คุณอีฟนะคะก็แชร์ลงใน story ว่าเฮ้ยมันมีเล่มนี้ที่ Kindle version ลดราคาแล้วก็แบบลดถูกอ่ะเราก็เลยโอเคงั้นซื้อเลย มันก็คือเล่มนี้ค่ะชื่อว่าคือถ้าอ่านภาษาอังกฤษแบบถูกต้องอ่ะน่าจะเป็นแบบ Circe อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่คุ้นชินนะคะก็เลยขออนุญาตอ่านออกเสียงแบบสำเนียงไทยก็คือ Circe นะคะเป็นไม่รู้เอาทำให้ขึ้นรูปปกยังไงแต่ว่าคืนนี้ค่ะ Circe นะคะเพื่อที่จะแบบ convince ตัวเองในการอ่านแล้วก็ค่อนข้างโอเคไปได้ดีเลยกับเล่มนี้แต่ว่าก็ง่วงอ่ะง่วงอ่ะง่วงอ่ะ <laughs> ช่วงหลังมาก็อ่านนิดเดียวก็หลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบตอนที่แบบก่อนนอนจริงๆอะไรเงี้ยก็แต่ก็ยังเป็นเล่มที่อยากจะอ่านให้จบต่อไปนะคะมันได้ feel แบบนิทานก่อนนอนอ่ะ ประมาณนั้น อ่ะทีเนี้ย คิดดูดิทุกคนว่าแบบ current reading นะตอนนี้นะเราก็แบบเหมือนกับ มี5เล่มแล้วอะอยู่แบบในเวลาเดียวกันอะเราก็รู้สึกว่าถ้าฉันปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย current reading บางเล่มมันอาจจะต้องกลายไปอยู่ใน DNF นะคะก็คือ did not finish ก็เลยคิดว่าจะกลับมาตั้งใจกับกองนี้เนาะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังชอบทั้ง5เล่มนี้เราก็ยังอยากอ่านให้จบทั้ง5เล่ม ก็เลยอยากจะใส่ความพยายาม เข้าไป เพื่อที่จะได้ enjoy กับการอ่านนะคะทั้งหมดนี้ทีนี้ การที่เราจะใส่ system บางอย่างเข้าไปจัดการ เพื่อที่เราเองเนี่ยก็จะได้ไม่overwhelm เกินไปเนาะมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเยอะไปหมด จนรู้สึกแบบ ไม่มีเล่มไหนสำเร็จเลย แล้วก็กลายเป็นแบบว่าขาด sense of achievement ไปอะไรเงี้ย ก็เลยถ้างั้นเรามาสร้าง small win ในการอ่านให้ตัวเองกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เผื่อถ้าใครเป็นแบบ เป็น trick เผื่อใครเอาไปใช้ได้ด้วยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมา set up ตัว Bujo หรือว่า Bullet Journal ในการเคลียร์กองดองที่เป็น current reading ทั้ง 5 เล่มนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะตั้ง goal ก่อนละกันว่าเราต้องการที่จะ complete ทั้ง 5 เล่มนี้นะคะ ด้วยวิธีการ visualize ตัว reading progress ออกมา ทุกครั้งที่เราได้มีการจดบันทึกหรือว่ามีการอัปเดตตัว progress ของตัวเองอะไรเงี้ย เหมือน reward ที่เราจะได้ให้กับตัวเองก็คือว่ามันได้มี sense of achievement เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มี small win เล็กๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ ดีไซน์เพื่อให้ตอบโจทย์ goal แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่า ไป เราก็จะมาเริ่มการดีไซน์ตัว bullet journal นะคะ อันเนี้ยพลอยก็ใช้ น้องตัว bullet journal เนาะที่ใช้อยู่แล้วเป็นประจำนะคะ เราก็จะมาสร้าง small win ให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะเคลียร์กอง current reading ทั้งหมดนี้เนาะ เราก็จะสร้างตัว system ก่อนว่าเราอยากจะ track อะไรบ้างนะคะ คิดว่าเอาแค่ one metric อะที่มันรู้สึก matter กับเรา แล้วก็ทำให้มัน simple ที่สุด เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกอยากที่จะ มาจดบันทึกมันทุกวันนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือก metrics นี้เป็นprogress นะคะ ดังนั้น input ที่เราต้องการเนี่ย แล้วเราก็แอบไปเตรียมมาแล้วก็คือตัวนี้นะคะว่า แต่ละเล่มอะเราอ่านอะไร ไป เท่าไหร่กี่หน้าแล้วคิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค งั้นเรามา ดีไซน์กัน ก็จะเลือกใช้แบบ สีดำอย่างเดียว เพราะว่า วาดรูปไม่เก่ง แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงมันก็สามารถดีไซน์ได้แบบง่ายๆไปเลยเนาะ เราจะมีแอบโน้ตเอาไว้ก็คือว่าเราจะมีชื่อหนังสือนะคะคอลัมน์หนึ่งจำนวนหน้าของแต่ละเล่มนะคะ แล้วก็เป็น progress bar แล้วก็ finish date ว่าเอ้ยเราจะจบแต่ละเล่มวันไหน เริ่มแรกเราจะมาคำนวณก่อน คือพลอยเลือกใช้สมุดตัว bullet journal เนี่ยเป็นแบบเป็น grid นะ มันก็นับง่าย ใคร จะใช้ถนัดใช้เป็น dot ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะนับก่อนเนาะ ตัว progress bar เนี่ยคิดว่าให้ง่ายเพื่อให้ง่าย เพราะว่าเราจะ track 100% ใช่ปะ เราก็จะทำให้อย่างน้อยอ่ะมี 10 ช่อง กับบวกหัวบวกท้าย แล้วอันเนี้ย 10 ช่อง เพราะฉะนั้นก็คือ progress bar เนี่ย need แล้ว 11 ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามานับก่อนว่า หน้าหนึ่งอ่ะมีกี่ช่องเนาะ
ก็1 2 3 4 5 6อ่ะตีซ้าย28ช่อง
ทั้งหมด 28 นะคะ ลบ อันเนี้ยใช้ไป 12 เนาะ ก็จะเหลือเท่าไหร่อ่ะ 6 เหลือ 16 16 จะใช้กับอีก 3 คอลัมน์ ก็คอลัมน์ละ 5 ไปเลยแล้วกันดีไหม 5 35 เนาะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเลยนะคะ ก็จะมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราอาจจะเว้น header ไว้นิดนึง เผื่อว่าเราอยากจะเขียนตัว collection การ tracking หน้านี้นะคะ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 1 2 3 4 5อ่ะโอเค
เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาลงชื่อหนังสือแต่ละเล่มนะคะ อ่ะ งั้นเราเริ่มใส่ header เลยนะ ง่ายๆไปเลยนะคะ เราจะมีหนังสือ มีจำนวนหน้า มี progress แล้วก็ finish date คือเมื่อไหร่ เล่มที่ 1 ก็คือ อ่านดวงชนะกรรม มีจำนวนทั้งหมด 920 หน้าค่ะ เล่มที่ 2 คือ เอาเป็นนี่ละกันร้านขนมอบ ร้านขนมอบ เวทมนต์มีทั้งหมด 221 หน้า อันที่ 3 กัมบัตเตะค่ะ กัมบัตเตะมีทั้งหมด 180 หน้าเนาะ เล่มที่ 4 คือ Super Senses Super Sense มี 400 หน้า เล่มนี้ก็หนาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายที่อยู่ใน Kindle นะคะ คือไม่รู้ว่ามีกี่หน้า เพราะว่าใน Kindle ก็จะไม่ได้มี วิธีการในการนับเป็นหน้า เหมือนกับเขาจะมีโค้ดที่เป็น location น่ะ เนี่ย อย่างเนี้ยก็จะเป็น location ID 618 ซึ่งมันไม่ได้บอกว่ามันคือหน้าที่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็จะมี track มาให้เลยว่ามันคือ 11% แล้วนะสำหรับหน้าที่อ่านอยู่นะคะ สำหรับตัวCirce เราก็จะไม่ใส่จำนวนหน้าลงไป โอเค ทีนี้มาวาดตัว progress bar กัน เราเก็บไว้ให้เขา 10 หน่วยเนาะ เราก็จะวาดแบบนี้ไปเลย ถ้าเต็มหลอดคือเท่านี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยคือ 100% คือถ้าบางคนแบบอยากใช้ตัวแอปพลิเคชันในการ track habit อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้ Goodreads ไปเลยก็ได้ แต่ว่า Goodreads ตอนนี้เราเละเทะมาก คือว่าใน shelf ที่เป็น current reading อะค่ะ มันมีหนังสือที่เป็น do not finish อยู่ด้วย แล้วเรายังไม่ได้เคลียร์ออกนะ ก็เลยยังไม่ไปเล่นกับเขาแล้วกัน โอเค งั้นเรามาเริ่มอัปเดต progress ณตอนนี้กันเลยนะคะ ตอนนี้อ่านดวงเราจริงๆอ่านจบแล้ว ก็อาจจะเหลือแค่สัก 5% น่ะ เพื่อที่จะ wrap up ทั้งหมดที่เหลืออยู่ตรงนี้ โดยประมาณนะคะ ซึ่งฉันต้องการถมดำไปเลย โอเค นะตอนนี้คือ 95% ถ้าเกิดว่าเรามี progress มากขึ้นนะคะ เราก็มาแค่ระบายเพิ่มเท่านั้นเอง ณตอนนี้ร้านขนมอบเวทมนต์นะคะ อยู่ที่ 27% เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ช่องละ 10 นะคะ กัมบัตเตะอยู่ที่ 11% จุ่มจิ๋มมาก อันนี้คือแบบที่ผ่านมาก็คือพกออกไปอ่านตอนแบบไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างรอ กระทำการรอต่างๆ Super Senses 17% ก็คือ ไม่ถึง2ช่องดีนะจ๊ะ ประมาณนี้ สุดท้ายนะคะ Circe 10% ไป เราก็จะได้ progress ของเราขึ้นมาแล้วเนาะในแต่ละเล่มนะคะ จริงๆ อันเนี้ยก็เสร็จแล้วแหละ <laughs> ง่ายไหม ตกแต่งสักหน่อย หน่อยเดียวจริงๆนะ ก็คืออาจจะใส่กรอบให้น้องนิดนึง โอเค แล้วก็เราอะอยากที่จะเหมือนกับสร้าง small win ใช่ป่ะ แล้วก็มี reward จากการที่แบบเฮ้ยถ้าเราอ่านจบแต่ละเล่ม เราก็คิดว่าเราจะใช้ system ที่เป็นดาวนะคะ mark ลงไปในปฏิทิน ว่าอันเนี้ยเราได้วันนี้เราได้มีการอ่านจบได้ complete แล้วเนาะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าแบบ เอ๊ะ มันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เพื่อที่จะเก็บดาวทั้ง 5 ดวงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพลอยก็จะทำเป็น calendar ของวันนับจากนี้ไป คิดว่าไม่เกิน July ก็คงจะจบแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ system ไว้แค่ 2 เดือนนะคะ มันก็จะอารมณ์แบบเหมือนสะสมแต้มชานมไข่มุกอะ่ะ ให้ตัวเองเห็นอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเนาะ ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยพลอยอ่านเล่มนี้จนจบนะคะพลอยก็จะอาจจะเอาปากกาอีกสักสีหนึ่งมาเพื่อที่จะ mark ว่าเฮ้ยฉันจบวันนี้นะ ใส่ดาวลงไปอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเห็นภาพรวมของรางวัลที่เราได้ว่าตอนนี้ฉันได้กระดาวกี่ดวงแล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้นเนาะ พอไม่ใช่สายวาดเนี่ยอุปกรณ์ก็เลยอาจจะแบบค่อนข้างแบบ มีความสำคัญเพราะว่า ก็จะช่วยทำให้สมุดบันทึกของเราน่ารักมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องอาศัย ฝีมือในการวาดของเราโอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้ว นะคะเราอาจจะมาแต่ง heading นิดนึง ว่าอะไรอะ current reading ก็เขียนไปเลยด้วยความมั่นใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็คือบันทึกของเราเอง ทาดา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะภารกิจการที่จะ สร้าง system ในการ tracking ตัว current reading ของเรานะตอนนี้เราก็เราจะมาอ่าน 5 เล่มนี้ที่เรายังรู้สึก enjoy แล้วก็ spark ในการหยิบมันขึ้นมาให้จบ นะคะ สำหรับใครที่คิดว่า เป็นวิธีที่ น่าสนใจและเอาไปปรับใช้ได้ก็ลองดูนะคะหรือว่าถ้าใครมีวิธีการ track อย่างอื่นใช้เครื่องมือเทคนิคอุปกรณ์อะไรหรือว่ามีวิธีการเขียน bullet journal ที่เกี่ยวกับ reading หรือ tracking ตัวหนังสือยังไงก็เอามา แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้นี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วย ตัว bullet journal นี้ละกันค่ะ ขอให้ทุกคนได้ enjoy กับการอ่านนะคะ บ๊ายบาย